แบ็กยุนโฮแผงคอสีเงิน 1 ตัวละคร hunter ที่น่าเล่นสำหรับตัวละคร 10 ดาว สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Solo Leveling:ARISE และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงิน 10 ดาว ในเรื่องค่า status ของตัวละครที่แนะนำเขาจะแนะนำไปทางพลังโจมตี พลังชีวิต และก็ damage critical ตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้งออฟ critical ที่ควรมีนะครับ มีพลังโจมตีที่ควรมี และก็ควรที่ต้องมีพลังชีวิตสูงในระดับหนึ่ง ฉะนั้นในส่วนของ artifact ที่แนะนำนะครับก็จะมีได้หลากหลายเซตที่เราสามารถเลือกใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นราชสีห์ทมิฬหรือจะเป็นเซตอัศวินมังกร การที่เราสวมใส่เซตอัศวินมังกร ผลของ 2 ชิ้นเอฟเฟกจะได้ปริมาณ damage จากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 18%เมื่อเราใส่ 4 ชิ้นนะครับ ปริมาณ damage Core Attack ก็จะเพิ่มขึ้น 18%และเมื่อเราโจมตีเข้าเป้า จะชาร์จเกจ Core 60 แต่ในส่วนของออฟนะครับรองเท้าเนี่ยออฟบนก็ให้หาเป็น damage critical ออฟล่างก็ควรที่ต้องมีอัตรา critical แล้วก็เป็นพวกพลังโจมตี หรือปริมาณ damage ก็ได้ แต่ถ้าง่ายหน่อยอะ damage critical กับอัตรา critical เอามาคู่กันก่อนนะครับพื้นฐานเพื่อให้ตัวละครมีโอกาสการติดคริได้เยอะขึ้น ส่วนถ้าเป็นถุงมือนะครับตั้งต้นเนี่ยของเขาก็จะเป็นพลังโจมตีอยู่แล้วใช่ไหมออฟรองก็ควรที่ต้องมีอัตรา critical ช่วยเสริม และอาจจะต้องหาโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับในส่วนของเสื้อออฟหลักเนี่ยของเขาจะเป็นป้องกันตั้งต้น ก็ควรจะต้องหาอัตรา critical แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเป็นหน่วยได้หมดเลยนะครับในส่วนของหัวเราจะใช้เป็นพลังโจมตีเป็นหน่วย หรือพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับแล้วก็หาพวกอัตรา critical ช่วยเสริมไป ในส่วนของ artifact เครื่องประดับจะมีแนะนำอยู่ 4 เซตหลักๆ เซตแรกก็จะเป็นเซตเพชฌฆาตในกรณีที่ศัตรูเลือดต่ำกว่า 70%ปริมาณ damage ที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 20%ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซตนี้ Berserker ถ้าเลือดของเราเหลือต่ำกว่า 70%ปริมาณ damage ที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 30%ด้วยกัน ตัวแบ็กยุนโฮเนี่ยเขาจะมีลดเลือดของตัวเองด้วย ต่อมาครับก็จะเป็นเซตนี้ ผู้ชำนาญการ เมื่อเราโจมตีเข้าเป้า เขาจะมีโอกาสที่จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นซ้อนทับกันได้ 100 ชั้น อีกเซตหนึ่งครับก็จะเป็นเซตนี้ เมื่อโจมตีเข้าเป้า พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 5%ซ้อนทับกันได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ชั้นก็เลยทีเดียวนะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็น 4 เซตที่แนะนำแต่ในส่วนของออฟเนี่ยก็ควรที่ต้องหาเป็น damage critical พลังโจมตีทั้งเป็นหน่วยและเป็นเปอร์เซ็นต์หลักๆก็ให้อิงประมาณนี้ไปก่อนนะครับ damage critical แล้วก็พลังโจมตีหาแบบนี้เข้าไว้นะครับต่อมามาดูในเรื่อง skill ของเขานะครับการโจมตีปกติก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ skill Core Attack นี่เลยเห็นไหมส่วน skill ทั่วไป เขาจะทำการข่วนหลายครั้งด้วยกันทำ damage เป็น1,000%เลยนะ ถือว่าแรงมาก แต่การที่เราจะใช้ skill นี้เราก็ควรที่ต้องกดใช้อีกหนึ่ง skill ก่อน เพื่อทำการแปลงร่างสัตว์อสูรง่ายๆเลยก็คือเป็น skill เปิด buff ที่จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้เล็กน้อย แต่ถึงแม้ว่าจะสร้างความเสียหายได้เล็กน้อย แต่เขาก็จะเข้าสู่สถานะ buff รุนแรงแปลงร่างสัตว์อสูรปรับใช้ super armor นะครับเราเนี่ยจะไม่ได้โดนพวกผลักกระเด็น เราสามารถโจมตีศัตรูได้ แล้วก็ damage โจมตีปกติ และความเร็วจะเพิ่มขึ้นถึง 30% ด้วยกันจะตีเร็วขึ้นแล้วก็ damage จะมากขึ้น ส่วน damage ที่เราได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ 15% แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมี damage ต่อเนื่อง 4% ของพลังชีวิตสูงสุดทุก 3 วินาทีด้วยนะครับ ส่วนสำหรับ skill พิเศษในกรณีที่เราตั้งเป็น supporter นะครับเขายังสร้างความเสียหายให้โดดมาชาร์จเป่งคำรามแบบนี้นะครับ 1,000% ด้วยกันนะ แล้วตัวละครเอกเราก็จะได้รับ buff รวดเร็วแปลงร่างสัตว์อสูรเขาจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 20%แล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10%ด้วยกันนะครับ ระยะเวลา 15 วินาที skill ถัดมานะครับ QTE เวลาเราหลบ หรือ Call Attack Ultimate อะไรพวกนี้เขาจะขึ้นจุดให้เราเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยน Hunter ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายได้ถึง 1,300% ของพลังโจมตีกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Ultimate Skill เนี่ยเขาจะทำการสร้างความเสียหายถึง 2,800% นะครับ cooldown 45 วิ ปริมาณการใช้เกจ power อยู่ที่ 100%ด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นธาตุมืดนะ ส่วนปริมาณ damage จะเพิ่มขึ้น 10%ในกรณีที่พลังชีวิตของเราลดลงไป 10%ก็ทุกๆเลือดที่ลดไป 10%จะเพิ่ม damage ให้ 10%สูงสุดน่าจะอยู่ที่ 100%นะครับตามนี้ ถ้าตัวละครไม่ตายก่อนนะ หรือ 99%ประมาณนั้นนะครับ และในส่วนของพื้นฐานของตัวละครนะครับ คุณสมบัติพิเศษ ปริมาณ damage skill จะเพิ่มขึ้น 50%ของสัดส่วนพลังชีวิตที่ลดลง และเมื่อเราใช้ skill ปิดลมหายใจกระหน่ำโจมตี โจมตีเข้าเป้าจะปรับใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลแก่เป้าหมาย ปริมาณ damage skill กรงเล็บสัตว์อสูรปิดลมหายใจที่สร้างแก่เป้าหมายเลือดไหลเพิ่มขึ้น 20%ด้วยกัน ส่วนการเลือดไหลเนี่ยจะสร้าง damage 1%ของพลังชีวิตสูงสุดทุก 3 วินาทีต่อเนื่องถึง 30 วินาที ในกรณีที่ตัวละคร 1 ดาวนะครับ เมื่อใช้ skill รุนแรงแปลงร่างสัตว์ อัตรา critical และปริมาณ damage critical จะเพิ่มขึ้น 3%ทุกวินาที นาน 10 วิ ก็คือโดยพื้นฐานแล้วอ่ะตัวละครก็จะได้อัตรา critical ด้วยจาก skill นี้ 2 ดาวจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 10% 3 ดาวเอฟเฟกเพิ่มปริมาณ damage ของ skill โจมตีปกติที่สร้างแก่ศัตรูที่อยู่ในสถานะเลือดไหลเพิ่มขึ้น 40%ส่วนถ้าเป็น 4 ดาวนะครับปริมาณ damage การโจมตีปกติก็จะเพิ่มขึ้น 40%ด้วยกัน และ 5 ดาวปริมาณ damage skill เพิ่มขึ้น 80%ของสัดส่วนพลังชีวิตที่ลดลง ฉะนั้นตัวเนี้ยต่อให้0ดาวก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้า 1 ดาวเขาก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้ ส่วนถ้าเป็นดาวที่ 6 ถึงดาวที่ 10 หลักๆเลยก็คือเราจะได้เป็นพลังโจมตี พลังป้องกันและพลังชีวิต ฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าตัวนี้น่ะก็ควรที่ต้องมี status แบบ balance ต่อให้เราทำ cri ไม่ถึง 50%ตัวละครก็จะมีเปิด buff cri อยู่แล้วช่วยเสริม แต่ก็ควรที่ต้องมี cri damage โดยรวม 150%ขึ้นไปนะครับ ส่วนในเรื่องอาวุธของเขาอาวุธติดตัวของ Hunter ปริมาณ damage การโจมตีปกติก็จะเพิ่มขึ้น 20%นะครับ และเมื่อเราโจมตีปกติเข้าเป้า จะได้รับ damage 0.5%ของพลังชีวิตสูงสุดในปัจจุบัน แต่ก็จะสร้าง damage แก่ศัตรู 0.35% ของพลังชีวิตในปัจจุบันของศัตรูด้วยนะครับ ต่อให้เราจะได้รับ damage ของตัวเอง แต่ก็แลกมากับการเพิ่มพลังโจมตีที่มากขึ้นดังนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าตัวนี้ก็ควรที่ต้องเน้นการโจมตีธรรมดาเป็นหลักเนาะแบ็กยุนโฮเนี่ยเราจะเอาไปเล่นเข้าคู่กับตัวละครไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีตัว sup อย่างมินบยองโกเป็นตัวละครเปิด buff ช่วยเสริมก็จะดีมาก และถ้ามีตัวละครอย่างอีโบราเราสามารถมาจัดเซตทีมมืด ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการโจมตีนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ข่วนๆแล้วก็ตี ถ้าจะให้ดีเลยก็คือเราต้องเปิด buff ก่อนนะครับ กด E เห็นไหมจะได้สถานะ super armor เราจะไม่ได้โดนผลักกระเด็น ส่วนนี้ก็จะเป็น skill Q ของเขานะครับ ยิ่งเลือดยศลดเยอะ <laughs> ยิ่งเลือดลดเยอะ ก็จะตีได้แรงมากขึ้นนะครับ เป็นพื้นฐาน เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนเป็นอีโบรานะครับ แล้วก็ skill ไปก่อน บึ้ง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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นมินบยองกู จากนั้นนะครับใส่ skill แล้วเดี๋ยวเราเปิด ultimate สักนิดนึงนะครับของมินบยองกู พอดีเพิ่งเข้าด่านมันก็เลยจะค้างๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะตัดในส่วนของค้างออกแล้วกัน แล้วก็เปิด ultimate นะครับแบบนี้ โดนหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็เปิด buff นะครับ เห็นไหม buff ข้างล่าง โคตรเยอะ อันนี้เราก็ตีไปครับ ดูตัวเลขพึ่ง นะขึ้นไป200,000ตีดอกละ70,000คือ monster เลือดไหลจะไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรามีมินบยองโกเลือดก็จะเด้งได้ด้วย เป็นตัวช่วยเสริม เอาไว้มาแก้จุดอ่อนของเขา แล้วก็โจมตีไปด้วย skill Q 400,000นะแรงไหมไอ้แรงมันก็แรงแหละ แล้วเขาโจมตีต่อเนื่องนะครับ แต่ถามว่ามันโหดถึงขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ ตอบโจทย์ ผมควรไปก่อน แล้วก็เปิด ultimate นะครับ จะฉีกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่เลยฮะ damage 3 hit นะครับตะกี้เห็นไหม ก็เหยียบล้านได้อยู่นะ ในกรณีที่เลือดน้อยลงไปอีก เดี๋ยวลองให้เขาโดน damage ไปเยอะๆไปเยอะๆมาตีมาเยอะๆชาร์จเลยแล้วกันนะครับ นี่ โดน damage ยังไงอีก โดน damage อีกเห็นไหมไม่กระทำกระเทือน กระเทือน หล่นก็ไม่หล่น แค่โดยพื้นฐานต่อให้ไม่มี buff ตัวอื่น ยิ่งลดเลือดลงไปเยอะเท่าไหร่ ความโหดก็จะยิ่งตอบโจทย์เท่านั้นนะครับ นี่10 stack ละ ขวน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  ขวน เอื้อเอื้อ แล้วยังไงสิ เปิดล่างแล้วก็ขวนเข้าไป หลบแป๊บ เลือดน้อยยิ่งโหดนะ ตีก็เร็ว โหดก็โหด แล้วก็จบด้วย ultimate ซะ จึง <laughs> แรงจริงนะครับ แต่ในเรื่องการทำเวลาเราไม่สามารถที่จะคอยเลี้ยงเลือดของเขาให้น้อย แล้วก็โจมตีได้อยู่แล้วนะครับ มันยาก ฉะนั้นนี่ก็จะเป็น hunter ตัวใหม่นะครับแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงิน ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเราจะเล่นหรือเราจะเปิดหรือเปล่า ส่วนตัวแนะนำให้ข้ามนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะเอาแบบความมันโหดกระชากเล่นได้นะครับ เถื่อนอยู่ ยังไงสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายไปแล้วครับ โดดใส่เข้าไป ชาร์จ ฟึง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  แล้วก็เปิด ultimate ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เออ เกือบแล้ว